สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมมีอะไรจะมาสารภาพ พอดี ผมรักคนคนหนึ่งครับ เธอไม่เคย แม้แต่จะยิ้มให้ผมเลย ผมรักเขามานานมาก แต่วันนี้ เขายิ้มให้ผมแล้วครับ ดีใจกับผมด้วยนะครับ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.
D J.